สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตข่าวฟุตบอลในยุโรปฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ฮาคิมซีเยกตกเป็นตัวสำรองในแผนเกมรุกของเชลซีในฤดูกาลนี้ หลังจากผลงานไม่ค่อยดี ด้วยการลงเล่นทั้งหมด สี่สิบสี่ นัดรวมทุกรายการทำได้ แปด ประตู ซึ่งล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าเชลซีพร้อมที่จะขายซีเยกออกจากทีมในตลาดหน้าร้อนนี้ ถ้าหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามา เอดิสัน คาวานี่กำลังจะหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังสิ้นสุดเดือนมิถุนายนนี้ และยังไม่มีความชัดเจนว่าเขาจะเล่นในยุโรปต่อไป หรือย้ายกลับไปเล่นในอเมริกาใต้ ซึ่งล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าซาแลนิตาน่าคือทีมที่ให้ความสนใจดึงคาวานี่กลับมาเล่นในเซเรียอาอีกครั้ง หลังเคยสร้างชื่อกับปาเลโมและนาโปลี เรอัลมาดริดมีเป้าหมายในการเสริมทัพคือ คีเลียน เอ็มบัปเป้ กองหน้าของปารีสแซงต์แชร์แมง แต่สุดท้ายต้องพลาดหวัง เมื่อนักเตะตัดสินใจต่อสัญญากับเปแอสเชเพิ่มอีก สาม ปีเป็นที่เรียบร้อย ด้วยเหตุนี้มาดริดจึงต้องมองหาเป้าหมายใหม่แทน โดยเดลี่สตาร์รายงานว่าตอนนี้มาดริดกำลังคิดยื่นข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านปอนด์ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อดึงตัวราฮิมสเตอร์ลิงและมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงพอสมควร เพราะตอนนี้นักเตะเริ่มโดนลดบทบาทกับทีมแล้ว ขณะที่อีกหนึ่งสำนักข่าวอย่างอาร์ตได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน แต่ระบุเป้าหมายของมาดริดอยู่ที่ ลาฟาเอล เรอัล กองหน้าของเอซีมิลาน โดยแข้งรายนี้เพิ่งช่วยต้นสังกัดคว้าแชมป์เซเรียอาอิตาลีในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ แกเรต เซาเกต ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษประกาศรายชื่อนักเตะชุดทำศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเดือนมิถุนายนออกมาแล้ว ซึ่งมีรายชื่อของสองนักเตะป้ายแดง คือ จารอดโบเว่น กับเจมส์จัสติน ได้ติดทีมชาติเป็นครั้งแรก โดยโบเว่นมีผลงานที่ยอดเยี่ยมตลอดทั้งฤดูกาลล่าสุดกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ขณะที่จัสตินอยู่ในฟอร์มที่ดีกับเลสเตอร์ซิตี้ นับตั้งแต่ฟิตสมบูรณ์กลับมาหลังจากพักยาวไปนานออริยองชัวเมนี่ มิดฟิลด์ของโมนาโก กลายเป็นอีกหนึ่งแข้งเนื้อหอมของวงการฟุตบอลยุโรป ซึ่งเรอัลมาดริดเป็นหนึ่งสโมสรที่ต้องการดึงตัวมาเป็นตัวตายตัวแทนของคาเซมิโร่ จนกระทั่งล่าสุด อาร์ เอ็ม ซี Sport รายงานว่าเรอัลมาดริดบรรลุข้อตกลงกับโมนาโก ดึงชัวเมนี่มาร่วมทีมด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านยูโร เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกประกาศคว้าตัว นูแซมาซาอุย แบ็คขวาจากอาแจกอัมสเตอร์ดัม มาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว โดยตกลงเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ